สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับ Teacher นุกอีกแล้วค่ะ ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ วันนี้นะคะ Teacher นุกจะมาสอนนักเรียนเรื่องอะไรนั้น เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะ Teacher นุกก็จะมาสอนนักเรียนนะคะ เรื่องสระเอียนะคะ สระเอียเป็นสระเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้ทั้งหน้าและหลังพยัญชนะนั่นเอง สระเอีย สระเอียเป็นสระประสมระหว่างสระเอ สระอี ตัวยอยักษ์ และสระอะ เขียน เอ ไว้หน้าพยัญชนะต้น อี ไว้บนพยัญชนะต้น ตัวยอยักษ์ ไว้หลังพยัญชนะต้น มีวิสัญชนี หลังตัวยอ เช่น เกีย เทีย เทีย เป็นต้นนะคะ อ่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ Teacher นุกก็มีวิดีโอนะคะมาให้เด็กๆได้รับชมกันนะ เกี่ยวกับสระเอีย อ่ะ เด็กๆไปชมกันได้เลยค่ะ
สระเอีย สระเอียมีเสียงสั้น มีสระเอ สระอี ยอยักษ์ และสระอะ รวมเรียกสระเอีย ฝึกอ่านแจกลูกสระเอีย เกี่ย กอเอียเกี่ย เจี่ย จอเอียเจี่ย เดี่ย ดอเอียเดี่ย เตี่ย ตอเอียเตี่ย เบี่ย บอเอียเบี่ย เปี่ย ปอเอียเปี่ย เอี่ย อเอียเอี่ย เขี่ย ขอเอียเขี่ย เฉี่ย ฉอเอียเฉี่ย เถี่ย ถอเอียเถี่ย เสี่ย สอเอียเสี่ย เคียะ คอเอียเคียะ เซียะ ซอเอียเซียะ เยียะ ยอเอียเยียะ เนี้ย นอเอียเนี้ย เทียะ ทอเอียเทียะ เพี้ย พอเอียเพี้ย เมียะ มอเอียเมียะ เรียะ รอเอียเรียะ เลี้ย ลอเอียเลี้ย อย่าลืมฝึกอ่านกันบ่อยๆ และฝึกเขียนกันด้วยนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ชมวิดีโอเกี่ยวกับสระเอียกันแล้ว เด็กๆเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะ วันนี้ teacher นุกนะคะไม่มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ แต่อยากให้เด็กๆนะคะ ทบทวนนะคะสระเอียนะคะอ่า วันนี้ teacher นุกก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ เด็กๆ teacher นุกฝากดูแลสุขภาพด้วยนะคะ บ๊ายบาย